สวัสดีครับเพื่อนๆ เวลาที่เรามีโปรโมชั่นโทรฟรีนะครับไม่ว่าจะเป็น สิบ นาที สิบห้า นาที หรือว่า สามสิบ นาทีนะครับแต่เวลาที่เราโทรเนี่ยมักจะโทรเกินนะครับผมมีวิธีการแก้ปัญหามาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้กันดูนะครับกับแอปพลิเคชัน Call Timer นะฮะก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแอปพลิเคชันนะครับมีชื่อว่า Call Timer นะครับให้เพื่อนๆนะครับทำการติดตั้งแอปพลิเคชันนี้ให้เรียบร้อยกันก่อนนะครับเมื่อติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปเปิดแอปพลิเคชันกันขึ้นมาเลยนะครับให้เพื่อนๆตามทำตามผมได้เลยนะครับคลิกอนุญาตตรงนี้นะครับที่มันเด้ง pop-up มาที่หน้าจอเนาะก็ให้ทำตามทีละขั้นตอนนะครับเพื่อจะได้เพื่อที่จะมันจะได้ใช้งานได้นะครับก็กดอนุญาตนะครับเสร็จแล้วก็กดอนุญาตต่อได้เลยครับในส่วนนี้สำคัญนะครับตั้ง Call Timer เป็นแอปพลิเคชันสำหรับเริ่มต้นนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยต้องมาติ๊กที่ Call Timer นะครับถ้าไม่ติดตั้งหรือว่าไม่เลือกเนี่ยมันจะไม่ทำงานเริ่มต้นนะครับก็ให้เพื่อนๆเลือกที่ Call Timer นะครับแล้วก็ให้มันเป็นแอปพลิเคชันเริ่มต้นนะครับแตะตรงนี้ได้เลยนะ ส่วนถัดมานะครับก็แตะปุ่มโอเคได้เลยครับหรือใครจะอ่านก็อ่านข้อมูลข้างบนก่อนได้นะครับ โอเคนะครับในส่วนถัดมานะครับเพื่อนๆให้กดอนุญาตนะครับอย่ากดปฏิเสธนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดแบตเตอรี่มันจำกัดพลังงานมันจะปิดแอปทำให้แอปไม่สามารถใช้งานได้ขณะโทรนะครับ ทีนี้ในขั้นตอนถัดมาเพื่อนๆก็มาตั้งค่าในส่วนของเวลานะครับเพื่อนๆเนี่ยได้โทรฟรีกี่นาทีนะครับสิบ สิบห้า หรือว่า สามสิบ นะครับเพื่อนๆก็มาเลือกเอาตรงนี้แล้วกันนะครับเพื่อที่จะใช้โปรโทรฟรีของเพื่อนๆได้คุ้มค่านั่นเองนะครับ พอหลังจากเวลาที่กำหนดนะครับแอปพลิเคชันจะตัดสายทิ้งทันทีนะครับคือเวลาโทรครบเวลาที่กำหนดปุ๊บสายจะถูกตัดนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆจะใช้งานก็ค่อยกดโทรใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนถัดมานะครับมันก็จะมีให้แจ้งเตือนก่อนสายจะตัดนะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกวิธีการได้นะครับจะให้มีเสียงแจ้งเตือนหรือว่าสั่นเตือนตรงนี้ก็มาเลือกได้นะครับก่อนที่สายมันจะตัดเราจะได้บอกปลายทางก่อนได้ว่าเดี๋ยวสายมันตัดเดี๋ยวโทรกลับแป๊บหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็สามารถที่จะบอกได้นั่นเองนะครับ ที่สำคัญนะครับแอปพลิเคชันนี้เนี่ยจะทำงานอัตโนมัติหลังจากที่เราเริ่มการโทรนะครับเวลาก็จะถูกจับแล้วก็เริ่มใช้งานทันทีแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการที่จะยกเลิกขณะที่เราโทรอยู่ก็สามารถที่จะแตะยกเลิกได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเวลาที่มันใช้งานตอนที่เราโทรมันจะเป็นยังไงนะครับไปดูกัน ทีนี้เราก็มาเริ่มโทรแล้วก็ใช้งานนะครับวิธีการดูนะครับให้เพื่อนๆสไลด์เลื่อนจากด้านบนลงมานะครับหรือว่าลากลงมาดูนะครับมันจะมี Call timer ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับมันจะทำการจับเวลานะครับเวลาที่เราโทรหรือว่าใช้งานอยู่นะครับแล้วก็มีปุ่มบอกว่าเออถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการยกเลิกให้มันตัดสายหรือว่ายกเลิกการจับเวลานะครับแล้วก็การใช้งานแอป Call Timer ก็สามารถที่จะแตะได้เลยมันก็จะยกเลิกนะครับเวลาก็จะถูกนับไปถอยหลังไปเรื่อยๆเนาะขณะที่เราโทรนะครับเมื่อถึงเวลาที่กำหนดนะครับสายจะถูกตัดโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับทำให้เรานะครับโทรไม่เกินตามนาทีที่เรากำหนดไว้นะครับเพื่อนๆเนี่ยจะได้ไม่ต้องเสียเงินนะครับเราไปใช้งานกันดูนะครับกับแอปพลิเคชัน Call Timer นั่นเองนะครับ